จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าไม่อยากทิ้งเราครับห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมือที่3เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณแพ้เวลาที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครมักยกให้คนอื่นสูงขึ้นแล้วกดตัวเองให้ต่ำลงคุณเชื่อไหมเกือบ 99% ของคนที่มาอธิบายให้ครูคมฟังว่าเนี่ยมือที่3เขาเป็นยังไงเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่ามือที่3เนี่ยเด็กกว่าสวยกว่าหล่อกว่ารวยกว่าดีกว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยพยายามอธิบายพอคุณอธิบายตัวเองแบบนี้พอคุณเอาตัวเองไปเทียบแล้วมองว่าเขาสูงกว่าเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณกำลังสะกดจิตตัวเองให้กลายเป็นคนไร้ค่า พอคุณเริ่มสะกดจิตตัวเองให้กลายเป็นคนไร้ค่าสองคือคุณจะวิงวอนอ้อนวอนแฟนของคุณว่าอย่าไปคือเริ่มที่จะทะเลาะกันมากขึ้นเริ่มเช็คมือถือของเขามากขึ้นเริ่มพูดประชดประชันกันมากขึ้นเริ่มท้าเลิกกันมากขึ้นสุดท้าย คุณก็หัวทิ่มลงคูครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับเพราะใน stage นี้เขาก็ไม่อินกับเราอยู่แล้วแล้วในขณะที่ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้ว action ไปตามอะไรครับตามสัญชาตญาณ เราก็บ่นก่นด่าไปตามสัญชาตญาณแต่สุดท้ายมันพังมากกว่าเดิมครับ สิ่งที่ครูคมจะแนะนำคือถ้าวันนี้เขาบอกเนี่ยกำลังจะทิ้งแล้ว คุณต้องปล่อยให้เขาทิ้งครับคือมันเหมือนกับว่าคุณเดินเข้าร้านนะครับแล้วคุณกำลังต่อราคาของ อีกฝ่ายบอกว่าไม่ลดไม่ลดคุณก็วาง แล้วคุณลองถอยออกมาเทคนิคนี้เราเรียกว่า push and pull ครับคือ ถ้าเขาบอกเนี่ยกำลังจะทิ้งกำลังจะไปนู่นต่างๆไม่ต้องไปโต้เถียงอ่ะคุณก็เงียบๆอ่ะดูดิว่าจะทำอะไรครับ เพราะถ้าคุณยิ่งยื้อมันจะยิ่งแย่ครับแต่ถ้าคุณยิ่งปล่อย อีกฝ่ายจะเกิดความสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่ง้อเหมือนทุกครั้ง เอ๊ะทำไมมันไม่ดึงเหมือนทุกครั้งเอ๊ะทำไมมันไม่ลากเราเหมือนทุกครั้งเอ๊ะในขณะที่เรามีคนใหม่หรือมันจริงๆแล้วมันก็แอบมีคนใหม่อยู่เหมือนกันมันกระตุกต่อมเอ๊ะครับ พอกระตุกต่อมเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะเริ่มมาสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นอีกเพราะทำไมคุณถึงไม่ไล่ตาม เขาจะเริ่มดู จังหวะที่เขาเริ่มดูคุณต้องอัปเกรดตัวเองให้ได้ไวที่สุดครับสร้างความรู้สึกความเปลี่ยนแปลงความน่าสนใจการอัปเดตอัปเกรดชีวิต ของตัวเองให้ได้ไวที่สุดพอคุณอัปเดตตัวเองขึ้นตรงนี้มันทำให้อีกฝ่ายสนใจมากขึ้นและพยายามดูคุณมากขึ้นดูคุณมากขึ้นดูคุณมากขึ้นถ้าคุณมีคำพูดดีๆทำให้คนอินใหม่กับเราได้อีกครั้ง มันมีวิธีการเล่นครับ แต่มันจะไม่ใช่การไปวิงวอนอ้อนวอนขอคืนดีบางคนถึงขั้นทักไปหามือที่3นะ ขอแฟนฉันเถอะเสียศักดิ์ศรีสุดๆครับ ใครทำแบบนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์ครูคมนะครับนะจริงๆแล้วเรื่องนี้คนต้องไปทบทวนในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักการที่คนคนหนึ่งเริ่มหมดรักนะแล้วกำลังจะไปนะ มันจะมี cycle แปลว่าวงจรคืออธิบายอย่างนี้คนมักจะเข้าใจว่าคนถ้าเกิดว่าเราได้คบกันเนี่ย คำสัญญาเคยสัญญาไว้แบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไปจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วอ่ะ ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยาก วันต่อวัน วันนี้ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะทิ้งคุณขอลดสถานะแสดงว่าคุณไม่เคยกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายมาเป็นเวลานาน ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากวันต่อวัน ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วจะมีความสุข นะครับ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก ถ้าเกิดว่าคุณยังมีการคุยกันอยู่นะยังไงก็ตามแต่ต้องใช้เทคนิคจากคอร์สนี้ครับ เพราะคนเวลามันหมดรักคุณเนี่ยมันมีอะไรครับ มันเกิดความไม่อยากสองมันมีเรื่องของอีโก้นะครับไม่ว่าคุณคุยอะไรก็ตามแต่มันจะมองว่าคุณผิดมันจะมองว่าคุณไม่ดีมันจะมองว่าไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่นะครับในสายตาของเขาคือเป็นลบหมดเลยเขามองคุณเป็นโลโก้ของความเครียดของความเจ็บปวดและมันมีอีก6เรื่องเรื่องนี้นะไปทบทวนในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครแฟนกำลังจะไปแล้วนะครับคุยกันก็รู้สึกเหมือนจูนไม่ติดไปทบทวนในเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก ใช่ไหมและมีอีกอย่าง มันจะมี10ข้อนะครับที่ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้า แฟนเนี่ย กำลังจะไปแล้วนะครับโดยเฉพาะจะไปอยู่กับมือที่3มันจะมี10ข้อห้ามพลาดครับใครอยากได้นะครับให้แชร์1ครั้งและพิมพ์คำว่าไม่พลาด นะครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง10ข้อนี้ให้กับคุณในแชทครับ คือพูดง่ายๆเขาหมดรักทีหนึ่งแล้วอย่าไปกระตุ้นให้มันยิ่งเกลียดเข้าไปใหญ่อะนะครับอย่าไปกระตุ้นให้อีกฝ่ายยิ่งมองว่าคุณเป็นลบมากขึ้นวิธีการคือทำให้อีกฝ่ายมองว่าคุณเป็นบวกแล้ว เลือกคุณ แล้วก็ดีดมือที่3ออกไปนะครับสะบัดมือที่3ออกไป
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ